อ่ะเจ้านี้ลูกค้าจาก เสิงสางโคราชนะผมนะ เอาชุดอะไรไปชุด ชุด อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับ
ระบบน้ำด้านดูดเด้อ
อืม
ที่เราไปจุ่มดูใกล้ๆดูดิ
อ่ะตัวนี้จะเป็นแผงรุ่นใหม่ครับผมนะห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม
เพราะว่าปั๊มมอเตอร์มันหมุนแล้วอ่ะมันหมุนได้รอบมันแล้ว
เป็น ชุดโมโนกระจกสองด้านครับผม ตัวนี้
ต้องต้องต้องได้ด้านดูดให้ได้
ราคา สองพันแปดร้อยนะครับ
ว่ามีอะไรอุดตันไหมหรือว่ามันเป็นยังไง น้ำมันไหลดีขึ้นหรือยัง
อ่า ตัวเก่านี่เป็นกระจกด้านเดียวครับผมตัวนี้รุ่นใหม่ฮะกระจกสองด้านนี่น่าจะรับ กระแสไฟ ได้เยอะกว่านะครับ อ่ะ อ่ะก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะครับ